กูป่าถิ่มแล้ว
เป็นหยังคือป่า
ป่าตัวมันเฮ็ดแนวอยากแนวกินบ่เป็น
แม่นเขาหลงซื้อแล้วบ่
มันเฮ็ดเป็นแนวเดียวคือต้มตับกับต้มปอด
<laughs> คำหาเงินมือใดบ่ได้มันว่าจังใด
ขันหมาจังซี่มันนับเงินไว้แล้วเดี๋ยวนี้เมียกูอยู่บ้าน
แม่นบ่
ขันมือใดเงินบ่เข้าเป้ากูนอนตารางกูกับหมาบ่ได้นอนทั้งเงิน ขันมือใดเงินเข้าเป้าเงินได้ตามมักตามหมาย
ไอ้บัว
โอ้ยลอง
ไอ้บัวเมียเจ้าหาเงินเก่งที่สัน
หาเงินเก่งเก่งแต่หาอยู่ถงผัวนี่
โอ้ โอ้
มันบ่เก่งหาตลาด คิดเบิ่งว่าแนวกินมันเป็นแต่ต้มตับกับต้มปอด
โอ้ยได้กินนั่งกินดีกูมือ
กันมันก็ดีอยู่ดอกมันได้สดน้ำพร้อม ไปพากูไปกับท่าน กูก็ขึ้นฮอดผู้สาว
ไปกำ
เฮ้ย
อาทิจรจะอ่อนแรงแสงสิ้น นกหากินก็จะทำคืนรัง ไอ้หนุ่มทบทวนความหลัง นกกาคืนรังยังมีคู่บินชน อาวรไอ้หนุ่มคนบ้านป่า เจ้าจากนาสู่มหานครเห็นนกแล้วจิตใจอาวรคิดถึงปลายดอนคนเคยให้สัญญา ยามนาสิ้นก็เห็นเฟืองกลางทงมาพระวงกะดออ่อนพอแต่นาง ยามทงกว้างเฟืองเงาเจ้าตายอยู่แต่กายเดนางส่วนใจอยู่น้ำเจ้ากล่าวเว้าห้องเดือนสามเดือนสี่บอนนี้ที่พี่กลมข้าดึงเจ้าดอกบ่เศร้า ยามเศร้าเศร้าหงทงขยอมบานมาเลี้ยงพานบินตองความเกษาโก เจ้าตัว
โอ้
ทำงานไม่หวันแต่ใจของมันไม่อยู่กับร่างกับชายเดินได้ก็เหมือนคนใกล้ตายไม่มีความหมายเฝ้ามองคืนนาม น้องเอ๋ยน้องเสียงพี่ก้องลำพันบนผา เจ้าอยู่ในคนดี สุขีหรือมีแต่น้ำตา กลับเทินกลับมาอีสานกลับมาทำงานมาทำไรในน้ำกับสาลายามกินข้าวกินปลาแม่เจ้าเอิญเจ้าควันแม่เอิญขวัญแจ่มเจ้าให้กินข้าวดอกความพาง แก้วจ่าหรือเจ้าลืมของเขา จากบ้านเราได้พบของเงินทองกล้วยบ้านเขาปงหวานไปนานคงลืมบ้านช่อง จากแล้วน้องแม่แก้วคนทองก็มีเจ้าร้องจงเงียบแห่งลำคอง
โอ้
โอ้ยเด ลาเจ้าบ่มาจากสีเบิ่งไปน้อง สู่บ้านใต้เพิ่นเหงา บ่าวบันเหนือเพิ่นเศร้าพ่อแม่เขาก็ตั้งหน้าคอยตองอ้ายนุ่งละเสือแดงไปพายอ้ายนุ่งเสือลายเจ้าชมอ้ายว่าลองวันนี้ไปบายไปน้องอ้ายมันขายปอยเก็บไว้รอแก่ใจ ไปโดนแล้วแต่สาวน้าใจพี่ได้เป็นปีจากอ้ายบ่เห็นให้ดอกข้าวข้าวได้ข้าวแล้วให้ตอบแน่จดหมายหรือว่าไทยเป็นผีสิส่งบุญ น้ำนอง
รักพี่ก็ต้องหนีพ่อจะมาสู่ขอก็เงินไม่มี
แน่แน่แน่
ตัดสินใจเถิดน้องไม่ต้องให้รอหลายปี เตรียมตัวหนีไปกับพี่ผิดปากเพณีครั้งนี้ก็ยอม รักแท้ต้องเข้าใจกันเป็นตายช่างมันเรานั้นต้องปอง เพื่อพี่เธอนี้ต้องยอมแต่แก้มหอมหอมอย่ากลัวคนนินทา คำเอ่ยลาขอให้ตัดสินใจไปนักอายคือว่าใจจริงอยากให้ได้นางแต่เงินอายบ่มี ความรักพี่มีตั้งแต่หัวใจมือได้ดวงสดใสโอ้เงินคงพอ เรามาไปเถิดน้อง หนีพ่อไปอยู่ด้วยกัน ให้รักสองเราคงมันไปมากราบท่านขอขมา คงไม่ใจจืดใจดำข้าลูกตัวเองหรอกนา ถึงไม่ได้จัดงานวิวาห์พี่ก็จะรักการดาไปจนวันตาย เห็นไหลนานคนที่แต่งงานกัน บางแบ่งเป็นหมื่นนอนกลางคืนแล้วห่างวิมานมางกำปั่น บางคู่นั้น บ่ได้แต่งกันเพราะแดงก็หักแพงถนอมกันอยู่จนนอกข้างบาง
บัดนี้พี่น้องว่าพ่อกับบ่าวแก่พ่อไม้ บ่าวแก่บ่เคยมีลูกมีเมียจักเถื่อพากันสิไปคุยสาวช่วงนี้พ่อกับบ่าวแก่ได้ละพี่น้อง
มีสลึงพึ่งบรรจบไปครบบาท มี10 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวจนเลี้ยวหลัง มี20 บาทฟาดกะหรี่จนของพัง อานิจังกลับมาเป็นหนองในขันใจใจดีใจใจดีมันพาดีพาสัวพาไปหาแต่มัวตามซ่องหมู่ผู้หญิงตามซ่องหมู่ผู้หญิงอยู่นิ่งนิ่งอยู่นิ่งนิ่งว่าต้องย่างไปใส่โลกดอกไหนมันกีดกันย่างแห้งบ่มีใด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่หัวเข่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่หัวเข่าเอาบ้าแล้วเอาบ้าแล้วมันอยากน้ำอีแม่อยากน้ำอีพอเราไปหาหมอให้เอายาต้มสู้กินเอายาต้มสู้กิน ว่าแล้วดินว่าแล้วดินให้มันเฮียไปสาจากแม่นมันพาพี หลุดยางเส ก็เลยลม ครับผมเองก็คือบักเตา นามสกุลกระตูดตันผมนี่เป็นหัวหน้าผู้เบาแนว มือนี่สิพาผู้เบาแกไปหาเหล่นสาวได้ยินข่าวว่าผู้สาวแกนั่น สาวเหลืองใบแค่สาวแหล่ใบเตยสาวเสยผม ขึ้นงอนนั่น ลงควงเข็นฝ่ายกูมือโอ้ยบักจานสายมาแล้วนอก
บัดนี้ฮักอยู่ในโลกนี้มีแต่แม่ของเฮา พ่อปานเขาพระสุเมนคุณแม่หลายโนเหลือล้น ละบ่มีคนใดแท้สิมาผลปานเปรียบแม่เอ้ยเอามาเทียบกะบ่ได้สิคนไทยแม่เฮา
แมนอยู่
ละฮักนั้นมีแต่บอนเว้านั้นคุณแม่มีหลาย ผมเป็นชายชาตรีทุกอย่างยอมที่ใด ขอแต่มารดาไทยสบายใจลูกกระเซินแม่ทนฝืนสูบเลี้ยงให้เฮาได้ดอกใหญ่มา พระมารดาคือแก้วดวงมณีขอทูลราชแต่แม่ทศมาตั้งไว้มานทองดอกดวงใน ตั้งเก้าเดือนอีแม่ได้ เด้อ โอ้ยลำบากกันไปมานั้นแล้ว อดอาหารหวานข้าวอีแม่กินบ่มีได้ ละแต่แม่อดทนได้แนวใดผิดแม่คิดหลีกย้อนบ่ลูกเด้ออยู่ทองขลามได้อีกคู่สุอัน ละนอกจากนั้นบ่ลูกออกมาบิด ละย่านแต่กินเนื้อของผิดต้องอยู่กำนอกินหอน นอนสแนนดังไฟยางข้างเผาเอ้ยอาบน้ำอุ นโอ้ย
อืม
โอ้ย โอ้ยกินตั้งแต่โนน้ำห่อนเอาเกลือก่อนเฮ็ดอาหาร
สั่นตัว
ละนมเมื่อวานก็กินต้มเปลือกไม่ขมเฟือนไม่ทนกิน เมื่อยจนวินเมื่อยจนเส แม่ก็ทนนอไปจนมุม ขอแต่มีนมให้เฮากินแม่ก็ซึน สาธุเด้อคุณแม่หลายล้นลืนผมขอยกใส่เก่าไปจนเท่าอายุผม ละผู้บางคนแม่เจ็บป่วยแต่สิลม โอ้ยบ่อยากคมใจดู
อืม
เราสอนแม่ป่านเพื่อเป็นคู่ดาแม่ป่านคนใส่ ได้ผัวดีได้เมียดีมีนา บัดเธอแม่ไปหาเพิ่นถึงปล่อยดอเธอ จม
ปานนั่นที
โอ้ยว่าบ่ควรเด้อบ่สมแต่งตัวดำเด้อกำเปื้อนขึ้นเฮือนข่อยแหงบ่สม ละบ่คิดเบิงแม่เลี้ยงมาเมื่อยจนแทบสิล้มทุกเศร้าคำเด้อคนขวยหาย่านแต่เขาบ่พอกินเมื่อยจนวินก็ทนกัน กัดฟันหาขอเขาแม่นอายเขาแม่ก็ก้มหน้าใส่ขออย่างเดียวคือให้ได้แม่นอายด่านกระพอเอา ละครอบอยากให้ลูกเต้านั้นมีอยู่มีกินนอแม่นอ เอาตินยันกัดฟันทองจนแข็งลานอขาเปีย บัดได้มีอะไรผัวแล้วสั่งลืมคุณ ของอีแม่เฮา แล้ว โอ้ยเฮามีลูกเฮานั่นหักลูกแทบแม่เฮานั่นกะดังกัน ตัณหาหักลูกนั่นคือดังเสือกูคอนอละอีแม่ หักเบิดซุมหักเบิดก่อสิทอกันนอเสมอดาม สาวผู้งามไปผู้ฟังลำอายให้จำเอาไว้แน่ ให้หูจักแน่คุณแม่ ยามีตาอีตั้งแต่ปล่อยแม่เว้าเล็กแม่เว้าน้อยฟังเสียงปล่อยจนหาวิน
บ่มีดอก
อันนี้ยาจะเป็นแนวนั้นเด้อนางมันเสบาป นักให้ซอยแมวหาบขันยาไปซอยเด้อแม่เกี่ยว อย่าเกี่ยวโกล แม่อยากอายเด้อละแฟน โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อโอ้ยน้าโอ้ย โอโอ ละนะหัม คือจังสี่ตัวไอ้เต่า
ว่าจังไหน
บัดหนูกัดศาสตร์กัดหมอนกัดเสือจังกี่เห็นคุณแมวเห็นหน้าแมว
โอ
บัด้ลูกจองข่างจองเอวจังกี่เห็นคุณพ่อคุณแม่
สันตัว
เนอแต่กี่มิแต่พงเองเอ้ย
เออ เออ
ไผสิไงวะ
เออ
ผู้ใดเก่งผูกไว้ผู้ใดขี้ไล่ปล่อยมาบัดเพิ่นเมาเพิ่นวิ่งเนี่ย
แน่ จับกู
โมโสสิพากันไปซ้าย
แน่
กูสิไปเล่นสาวเหลืองใบแค่สาวแหล่ใบเตยคุ้มเหนือคุ้มใต้
ให้กูไปน้ำแน่กูก็อยากเด่นสาวคือกัน
ได้ตัว
ไปเล่นสาวน่ะมันคือมีความสามารถหลายอย่าง
หลายอย่างแนวใด
หนึ่งเป่าแค้นล้อบ้านก็เป็น
กูพรใด
สองจ่ายพญาก็เป็น
ใจพญากูก็ใจเป็น
มึงจ่ายเป็นอยู่พญามึงมาจากประเทศอันใด
ประเทศรัฐสวิกัต
ลักษวิกัต
เพิ่นนี่บ่อยากมาทางตรงนี้ลัดเอา
อ้าวมึงถอยออกไปจะหน่อยขันมึงจะไปน้ำกูมึงฟังเสียงแค้นกูซะก่อน
เอามึงเป่ามึง
เอา
เป็นตาเสแตกก็เป่าแค้น
โย่เว้ย ขันบอกเป็นตาสีแตกกูมาสีกิน มึงฟังเด้อ
บางนี่ใส่ได้เว้ย
ใส่ได้เว้ย
นี่ขนาดกูลูกศิษย์กูเฮงเก่งกว่านี้
ไผลูกพี่มึง
นี่ลูกศิษย์กูแม่นลูกพี่กู
ลูกศิษย์บ่ได้น้อย
บักหน่อยๆนี่ล่ะ
ไปพวกเขาไปคุยสาวมันสวยแล้วผู้สาวสิบ่อยู่
บอ ให้มันเป่าแค่ไหนฟังสักก่อน บักนี่มันเป่าเก่งนั่นนะ
เดี๋ยว บักน้อยมึงเป่าแค้นเป็นอสิแตกอยู่บ่
เป็นแต่สแต็กอยู่
ลองเป่ากูฟังแน่
เอามึงจับใส่ก้นมันให้มันนี่
เอาจับใส่ก้นให้มัน
จับใส่ก้นแค้นมันใส่ก้นคนมาฆ่ากินหัวมึง
<laughs> เอา เดี๋ยวนี้ไปคุยสาวใด
ฟังเดินลาทารกาหน่อยหนุ่มบ่ได้หาหุ่มเบาเบาเหลืองใส่ไผเบาไก่ไก่ตาตะบอนตาเห็นจะว่าเป็นสองตอนปอนมาสองคำทางถ้ำบ่หรือกฎหมายลองบึง ลองบึง ลองบึงลองบึงลองบึง ลองบึงหมดใส่ลำโยกผู้ยิ่งปูดแต่กาย เอ้า หญิงไม่อายขายกับหนูจริงหญิงไม่อายขายกับหนูจริงผู้หญิงพูดไม่จริงเปรียบด้านทะเลหญิงใจเก้สอพ่อคือหนุนหุนหันเลิกตื่นคือน้ำยูตมปากเจ้าสมขมขึ้นข้างหอปากเจ้าสมขมขึ้นข้างหอหญิงซ้อพ่อหลายใจจะเสื่อมันเดือทาน ดีบ่แล้ว เอาคักคักเอาคนคักคักเสียงแค้นมันลงไปมีท่าเดินทาง บักสายบักจานสายมึงใจผญาเป็นบ่
ก็พอได้อยู่
บักย่อมึงใจผญาเป็นบ่
ไม่เฮี้ยนไม่ครับผม
บักจุบมึงเป็นอยู่บ่
ใครแน่อยู่เด้อ
เอาใครแน่ บักวัดมึงเป็นบ่
พอสีได้อยู่
โอ้พ่อสีได้บักหาขาวบ่เป็นหยังเป็นแน่แต่ขาเก็บเห็ด ไปเมื่อนี้เดินทาง เอาจานเอาแบบไหนเอาไปแบบมวนๆซะเว้ยเนาะแบบเพื่อนๆเลยเนาะเอาจานเพื่อนไปเลยบาทนี้พาผู้บ่าวไปเล่นสาวก่อนบาทนี่ยาวจานเติ้นคืนเพื่อน
ขอมองให้เต็มตาหน่อยถึงแม้นบุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปบ้านคันแท้ไปมาแบบแหลงน้ำตามเคย อกเขาเอ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเขามันเชยละอีกาเขาอีกาตำต่อยบ่คอยได้โกหอง ล้อเลียบส่งไปตามทงหากินใจทวินสาวกูสิซ้ำใดเด้เนี่ยดำคีรีเท่านาคือพี่อายคือเท็ดแต่กี้ยังมีน้องอยู่น้ำคืออำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเว้านำกันอ้อมอ้อมปิ้งกับปอมปนแย่อยู่พ้นแต่หลอดเทียง นกอียังละเขียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันคือกัน ลุมเงินละเพื่อนชนเดินตรีมาคักไล่เอกูสวยเอจังเลยหนุ่มชาวนาใดแต่มองเฉยเฉยใจคิดยากโกเกยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนายังเราเฝ้าแอบผลรับคือเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกันไป หัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นกูเดินไกลไปสอนนักเรียนเว้นลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวหักบอกกาว่าเฮานั้นตำสกุลใจว่าวุ่นแก้มจุนพูนมองหาวาสนาชาวนา สิสำพอ พี่ยังเนีย
เกิดเป็นคนมันแสนจนอนาถเสื้อผ้าก็ขาดพุ่มไม่ใช่คนรวยไปรักสาวสวยเขาก็ไม่สนใจเขาบอกว่าไปไปฉันไม่ได้รักเธอ ฉันอยู่บ้านถ้าแต่แปลกแตกแต่ตัวถ้าฉันอยากได้ผัวบ่สนดอกคนจน ถ้าเอาผัวต้องเอาผัวขับรถยนต์ ถ้าเอาผัวต้องเอาผัวขับรถยนต์ถ้าเอาหนามนมนราชการนั้นใครแน่ แม่อยู่บ้านก็ไว้เนื้อเสื่อใจบอกว่าไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงพอ ไป2 เดือนกลับมาพันทองจอ ไป2 เดือนกลับมาพันทองจอลีตุนพอเท่าเท่าเล่าเลยว่าว่านายเด มึงไป อยู่ใสอิลากลับขึ้นมามึง นี่พัดของจอ เสียหน้าไผคันบ่เสียหน้าพอ เสียหน้าไผคันบ่เสียหน้าพอกลับบ้าพัดของจอพอนั้นพัดบ่มี มึงหนี มึงหนี มึงหนีมึงหนีอย่าหนีคนบ่ดีจังสีเสียไว้เฮ็ดหยัง ไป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  ไปไปแล้วอย่าขึ้นมาจักเทือกูนี่เบื่อกินนามึงแท้แต่โดนไปให้โพนเขตบ้างเงินกูมึงอยากกลับขึ้นมา อีหาต่ำมึงเอ๋ย
เชื่อ
เอายา
พี่รู้แน่มีสิทธิ์แค่เพียงคิดถึง ถ้าจะหึงก็หึงแต่เพียงลมลมเขาคุยน้องฟังแล้วกลางคืนนอนสมตาเอ๋ยสุดจะคมเพราะคำต้มหลับไปลงสักทีเดินเวียนวนคนจนนั้นสุขไม่มีได้เพียงนี้ได้แต่น้อยใจเสียใจมากกว่านี้พระพรหมท่านเงินไว้ให้รู้แก่ใจหาทางออกที่มีหลอกหัวใจตัวเองอย่าวังเวงหลอกตัวเองให้นอนมีสิทธิ์แค่นี้ อย่าวิ่งวอนกว่าจะนอนแสนทรมาน เป็นทางด้านที่กินหนองส้มโซเป็นทางด้านที่กินหนองส้มโซใจเอ๋ยตรงหัวเสียเจ้าบ่มีในโลกนี้มันจะหักมันไหนความไหนนอนเนียงกระบอมีเป็นใดคิดแต่ไกลคิดแต่ไปเพื่อปั่นนั้นมันเป็นก็ปั่นเจ้าอย่าได้วัดเพียงเป็นจริงบ่ได้เศร้าทนเอาโหนอย่าชวนทอระดมเกินไป อย่าไปว่าจะเข้าพาควัน อย่าไปว่าจะได้ชื่นชวนอย่าได้หวนว่าจะได้ดังใจ จะได้กอดคนที่ตัวรัก จะได้พักในห้องแจ่มใส จะได้อวดคุยให้ใครต่อใครว่าผู้ใจคือนี้ที่รักฉัน มีสิทธิ์เพียงคิดถึงก็พอนี่หนอเป็นแต่เพียงความฝัน กำแพงรักเป็นสิ่งกีดกัน แม้สวรรค์ไม่เข้าข้างเจ้าเอ๋ย ใจเอ๋ยจงหาทางนี้ ใจเอ๋ยจงหาทางนี้ทำให้คิดถึงคุณเจ้าในนี้ร่วมใจไปเบ้และพันสมสลันนั่นกันเช็ดน้ำต
เศร้าสนาเศร้ากันสนาเศร้าสนาเศร้ากันสนาวาสนาเนื่องในคิดถึงเมื่อกำเนื่องคนแสนคนใด สิเจ็บหัวใจ เปียนา
เชื่อเชื่อ เฮ้อ เชื่อ เชื่อเชื่อ กันน้ำตาไม่ฟังถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็นบัดนี้ไม่มีให้เห็น เธอเลือกเป็นแต่คนมีเงิน ที่เดินละก้มน้ำตาหลัง หมดหนทางน้องนางเจ้าเมินให้พี่แค่เพียงน้ำตาไม่สั่งลาแค่การบัดเชิญเห็นพี่เป็นคนต่ำเกินไม่มีเงินน้องเมินข้ามไป ใจของอายของอายพังสลายเหมือนดาคือจังคนสีมานอเจ้าสร้างทำเนื้อใจชอบช้ำตนาซื่นตาบานเขาในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้น ความหมายมันความหวังพังบุญมาคือศูนย์แท่น้องเพราะอยากห้องดาดังอยากไปบ้างงานแต่งของเขาแต่ว่าเขายังคิดทบทวนยามใด ห้ามใจลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไงเราควรอวยพรให้เขา เก็บความเศร้าเอาไว้ภายในคิดมาก็อาจจะตายผิดหวังแพ้พ่ายด้วยความรุนแรง แม้เธอ ยังมีคำว่าสงสารช่วยมาปานให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิงหรือเอาละมีดมาทิ่มแทงเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุขเถิดแก้มแดงขอจงสุขใจ เธอเริ่มได้มาตัดใจจากพี่ออกคนมีห่อแม่แห่งเจ้าแลนน้ำเปรียบดังน้ำไหลบ่อคืนหลังบ่มีทางหวนมาดังคือข้าวกีสุขีน้องเขาจะลองงานแต่งไอ้เหมือนแห้งอ่อนลาเป็นบ่าหวนโอนเสียงจนเขาโหเอินควันแทบเป็นลมทางควัน เปรียบดังควันลง
ใจ อายเอ
ช่วงนี้พี่น้องว่าพ่อกับสาวแก่แม่ใหม่ภาคกันโลกควงเข็นฝ่ายเข็นหลาพ่อกับสาวแก่แม่ใหม่ ภาคกันลงควงเข็นหลานี่คือวัฒนธรรมเก่าๆของภาคอีสานเฮา ต้องมีผู้สาวแก่แม่ใหม่ลงควงเข็นหลาเข็นฝ่ายถ้าผู้เบา พบกับการแสดงที่อนุรักษ์วัฒนธรรมให้พี่น้องเบิ่งได้มวลได้เสิร์นกันครับ
อันนี้สาวอุดรนอนฝันเพอลงละเมอน้ำอายพี่ บ่าวผู้ดีหุ่นโกยโสบานทินสถาน น้องนี่ดุงดนดันมาจากแดนอุดร เดินแลมลอนดังไก่มาเที่ยวบุญบังไฟพี่ บุญนางมีได้มารวมดวงใจไว้กับพี่ลืมหัวใจไว้บอนนี่อยู่ทางนี้ทินพอแทน คนอุดรน้องประจักษ์มีรักแน่นหัวใจแกนคือรักหิน ลองได้ปักลงดินบ่เงียงไหวดอกเด้อเพียง เว้าอีหลีเด้ออายสายสัมพันธ์มันละของเกี่ยวได้เห็นกันเทื่อเดียว คือจังถือกบ่วงของใจน้องให้ห่วงหา คิดน้ำลายแทบสิบาหรือแม่นว่าพญาแทน เอาสายแนนมาดึงจองใจฝันเพอ นอนละเมอฝันเห็นอายเอามือบายลูบหอยหอย ป่อนคำหวานอินอ่อยค่อยเว้าเข้าใส่หู อยากบอกให้อายหูกำฝ่ายทั้งอุดร ใจบ่มีแขนคนซื่อตรงประสงค์อายคืนเดือนง่ายเน้มจันจาเอาสายตาเอ้ยแนมจันแจม อยากสิแนมนายสบตาไว้อยู่วางจัน คิดหอดหลายจนสะบันหนาวสั่นจนฝันเห็น คือจังเป็นความจริงบัดตื่นมาบ่มีซ้ำใจคิดนำเด้ออวนอายคิดน้ำลายเอ้ยยานตายก่อน โอเดโน ในมโนเจ็บปวดเล่าหัวใจเศร้าโลดสางเป็น บ่แม่นเว้าเล่นเล่นเป็นบ้าปวงสูงสลายฟังในใจบ่ลืมลบจนครบปีละเด้ออาย ลาฝากน้ำสายลมลองปะคงไปถึงเพียง สาวอุดรธานี ละสาวอุดรนอผู้นี้ สิรอพี่ แม่นผู้เดียวโอ้ยนอ โอ้ยลันนา
อีหมูเอ๋ย
อยากได้ผัวสัมบลา อย่าคิดเถอะแต่เอื่อยเถอปานนี้ก็ยังบ่ได้ <laughs> อาสวดให้นางเอกใหม่นะคะ
อีหมอ
นางเอกป้ายแดงเนี่ยฮะแต่เอามาบางคำนี่
อีหมอมือนี่เดือนหงายแจงวันเพ็ญ15
กล่าวถึง
ค่ำเนาะ
บ่าวแก่พอใหม่
มานางเขียนฝ่าย
ลงควง
เป่าแค้นเพื่อสิไปหาผู้สาว
นาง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 
สาวแก่แม่ใหม่สาวเขียวใบแค่แหล่ใบเตยเลื่อยใบไผ่
บ่าวไว้
ใหญ่ข้างบ้านผัวสอนบ่มีพ่อกับเป่าแก่ได้ละพี่น้อง
ไปสินางเทิง พากนางโลกเขียนฝ่ายแล้ว
เดือนแจ้งเมื่อนี้นัดไอ้บ่าวไว้
มาบักจาน
สิ
ยับไป
มา
มาบ่บูเมื่อนี้
อีก
มื้อนี้สิพาไปเล่นสาวี
ย่างไปอ ก
สาวเหลืองใบแค่สาวแหล่ใบเตย
คือบ่เอาสาว